สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมังกรทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่อง หมอหนิงTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงดาวอาทิตย์ย้ายราศีเข้าสู่ภพเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกร เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดผลในด้านใดกับคุณบ้าง ดาวอาทิตย์จะย้ายตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเกิดผลด้านใดกับคุณบ้าง หมอหนิงจะอ่านไพ่ Tarot เป็นหลักนะคะ ขออนุญาตชาวลัคนาราศีมังกรในการเลือกไพ่สิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ราชินีถือถ้วย ความสุขความสมหวัง สิ่งที่หวังประสบความสำเร็จหรือคุณจะรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่ได้รับ รู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกดี รู้สึก ได้รับความสมหวังเกิดขึ้นนะคะ สี่เหรียญ โอ้ คุณเป็นคนที่หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวมากๆ เป็นคนรักตัวเองสุดๆ อาจจะอยู่ในช่วงที่คุณอาจจะรักตัวเอง อยากบำรุงตัวเอง อยากจะดูแลตัวเอง อะไรแบบนี้ก็ได้ สิบถ้วยขึ้นมา ความสุข การมีเงินทอง มีความสุขความเจริญ หรือสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้อะ มันได้รับผลตอบรับที่ดี มีความสุขความก้าวหน้าเข้ามา มี ความร่มเย็นเป็นสุขเข้ามา อืม เหมือนกับหวังอะไรไว้ มันมีได้รับความสำเร็จเข้ามาเนาะ ว้าว หนึ่งเหรียญก็ขึ้นมา โอ้ การเงินดีมากๆ โอกาสดีข่าวดีเข้ามาก่อนหน้านี้ คุณน่าจะประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้แล้ว ความสุขกำลังเข้ามาหาคุณได้อีก แล้วก็เหมือนกับได้เก็บเงินเก็บทอง โอกาสดีๆเข้ามาทำให้คุณได้ เอ่อ คว้าเงินทอง หรือไม่ก็เป็นช่วงที่โอกาสทำให้คุณได้เงินมากขึ้น การได้ ทำให้ตัวเองมีการเงินที่ดี จบปัญหาเก่าๆ จบหนี้จบสิน บางคนท่านก็มีหนี้มีสินช่วงนี้น่าจะจบปัญหาในเรื่องของการเงินได้ มีความสุข แล้วก็อาจจะมีภาวะของความยุ่งยากเข้ามาบ้าง แต่คุณก็เอาชนะได้ หรือไม่ก็ทำ จบปัญหาบางสิ่งบางอย่างให้ตัวเองก้าวผ่านไปอย่างสวยงามได้ Emperor เอ่อ ขอโทษค่ะ Empress ความสบายใจ คุณน่าจะมีความสบายใจ Emperor ราชินีขึ้นมา ราชาขึ้นมา แล้วก็ เด็กถือไม้เท้าขึ้นมา สิ่งที่คุณทำอยู่ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้ลองทำให้ได้ แสดงผลงานแสดงศักยภาพของตัวเองเนาะแต่ก็เป็น เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาก็ได้หรือปัญหาเข้ามาให้คุณได้แก้ไข อาจจะเรื่องนู้นเข้ามาแก้ไขเรื่องนี้เสร็จก็มีเรื่องนู้นเข้ามา คือเรื่องวุ่นวายมันเข้ามาเยอะ อาจจะเป็นงานยุ่งมากๆในช่วงที่ผ่านมามีโอกาสที่คุณได้ลองทำกับสิ่งที่ไม่เคยทำก็ได้ แต่ว่าก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จความสุขความก้าวหน้าที่จะมาสู่ตัวคุณบางคนท่านมีเกณฑ์แบบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เหมือนคุณรู้สึกว่าโอกาสนี้ทำให้คุณได้เงินได้ทองแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของการงาน แต่ก็ ระวังในเรื่องของสุขภาพคุณอาจจะทำงานเยอะ เอ่อมีเกณฑ์ที่จะ เข้าหาหมอบ้างก็ดีเพราะว่าสิบดาบขึ้นมาอาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพก็ได้การงานเยอะ ทำงานหนักสุขภาพร่างกายก็อาจจะทรุดโทรมได้หรืออาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยที่หนักๆก็ได้นะคะอืมหรือไม่ก็ถ้าไม่ใช่เรื่องสุขภาพก็อาจจะเป็นในเรื่องของการ จบบางสิ่งบางอย่าง มีเกณฑ์เสียเสียเงินเสียทองก็ได้หรือไม่ก็การสูญเสียนั้นนำมาซึ่ง ได้เงิน ก็ได้อาจจะเป็นเงินจากการสูญเสียเงินมรดกอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้นะคะอืมมีคนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ชีวิตของคุณมีความสุข อาจจะจบปัญหาความรักอาจจะจบปัญหาของภาระหนี้สิน หรือเป็นการจบงานเก่าก็ได้ค่ะเพื่อเริ่มต้นกับโปรเจกต์ใหม่หรืออาจจะเป็นเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้ในบางคน มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขความสมหวังมากกว่าเดิมงานโอกาสดีกว่าเดิม เอ่อเป็นเจ้านายตัวเองก็ได้ในบางคนท่านนะคะอาจจะได้ทำงาน ที่ ตัวเองอยากจะทำตัวเองถนัดตัวเอง มีความสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบก็ได้มีเกณฑ์จะได้เริ่มทำนะคะเป็นเด็กถือไม้เท้ามี passion มีไฟ มีประสบการณ์มีเกณฑ์วางแผนที่คุณจะได้ทำงานที่คุณถนัดก็ได้หรืออาจจะเป็นงานใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำเลยก็ได้แต่ มันเหมือนเป็นก้าวแรกที่ทำให้คุณแบบ ได้เริ่มเป็นธุรกิจของคุณเองเป็นเจ้านายตัวเอง การเป็น Emperor ไม่ได้เป็นเรื่องยากนะคะกว่าจะเป็น Emperor ได้ ต้องผ่านเรื่องราวเยอะแยะ ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้อง เอ่อเจอกับปัญหามากมายจนตัวเองแข็งแกร่ง แล้วก็รับมือได้กับทุกอย่าง จิตใจเข้มแข็ง ร่างกายเข้มแข็ง แต่ว่าจะอ่อนแอก็ในช่วงนี้หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่างานเยอะมากๆแต่ว่าก็จะนำมาซึ่งความสุขความสุขในเรื่องของรายได้ความสุขในเรื่องของครอบครัวก็ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของไพ่ไพ่จะขยายในเรื่องของการงานว่าอย่างไร ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ จรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกรจะเกิดผลในด้านใดกับคุณอีกคะ ในเรื่องของการงาน มรณะกัมมะ โอ้ การงาน มีเกณฑ์ได้ไพ่ใบเดียวกันขึ้นมาถึงสองสำรับ เด็กถือไม้เท้า มีเกณฑ์ได้ทำอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นการลงทุน การทำงานใหม่ๆ คุณจะต้องรอบคอบนะคะ เพราะงานนี้อาจจะนำมาซึ่ง ต้องใช้ ใช้ประสบการณ์ ใช้ความคิดเยอะๆ อืม แต่ว่ารายได้ดีมาก โอ้โห รายได้ดีจริงๆ งานของคุณนำมาซึ่งรายได้ที่มโหฬาร การงานทำให้คุณได้เงินเยอะ แต่อาจจะต้องใช้ความคิด ใช้ความอดทน ใช้การตรึกตรองกับงานที่ทำทุกๆงาน อย่าไว้ใจใคร แล้วก็พยายามที่จะถี่ถ้วน แล้วก็ปกป้องตัวเองก่อน ก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องถี่ถ้วนกับมัน รู้จริงรู้ลึกเพื่อที่จะได้ทำ อย่ารู้คร่าวๆ อย่ารู้แค่ภายนอก ถ้าใครเข้ามาชักจูงใดๆ ขอให้คุณ เหมือนเป็น hermit อะค่ะ ใช้ความรู้ ใช้ความสามารถ ใช้ ตรรกะเหตุผล หรือไม่ก็ใช้ประสบการณ์ให้เป็นประโยชน์ อืม แล้วคุณเหมือนต้องนิ่งก่อนอะอย่าเพิ่งไปอยากทำ อย่าเพิ่งไปกระตือรือร้นที่จะทำ ขอให้คุณนิ่งก่อน แล้วก็ศึกษาดีๆ ก่อนที่จะลงมือทำนะคะ แต่งานยังไงก็ปังก็เฮงแน่นอน อืม ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแน่นอน พระเด็กถือไม้เท้าขึ้นมาถึงสองสำรับ ทำแล้ว ทำให้คุณ มีเงินมีทอง หรือไม่ก็ไพ่ใบนี้อาจจะบ่งบอกถึงว่าคุณจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในงานงานนี้ แต่คุณจะทำตัวสมาถะไม่ให้คนรู้ หรือ ไม่โอ้อวดอ่ะ อืม เป็นเงินที่เยอะกว่าเดิม งานที่ดีและเงินเยอะกว่าเดิม ด้วยมือของคุณ ด้วยความสามารถของคุณ แต่คุณจะไม่ ไม่ ไม่ อ่า ไม่แพร่งพราย ไม่บอก อะไรประมาณนี้ เหมือน เหมือนไม่แสดงออกว่าคุณนะประสบความสำเร็จ หรือคุณนะรวย อะไรประมาณนี้ เป็นผ้าคีริ้วห่อทองอะค่ะ เฮอร์มิต ทำตัวแบบสมาถะ ทำตัวแบบไม่มีเงิน แต่จริงแล้ว โอ้ เงินถึงล้นถัง ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของการเงินนะคะ การงานของคุณ หนิงว่ามันยังไงก็ดีเนาะ ถึงมันจะ เอ่อ เป็น มรณะกรรมะ แต่ว่า มรณะอาจจะหมายถึงการเดินทางไกลก็ได้ การได้จบสิ่งเก่าๆก็ได้เป็นจุดเปลี่ยนของคุณที่คุณจะได้เริ่มกับสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นจบจ็อบเก่า จบงานเก่า จบดีลเก่าเพื่อเริ่มต้นทำงานใหม่ดีลใหม่ จ็อบใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้หรือบางคนท่านอาจจะแบบ ถึงเหตุบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องออกจากงานเหตุกระทันหันเหตุที่มันไปต่อไม่ได้ในเรื่องของงานอาจจะเป็นด้วยสุขภาพร่างกายหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะมรณะหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บได้เหมือนกัน แล้วคุณก็ออกมาทำงานของตัวเองแต่ปังกว่าเดิมอีกอืม เพราะคุณมีความรู้มีความสามารถมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้สูงมากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในการเงินกันบ้างงาน เงินของคุณจากหน้าไพ่ขึ้นก็คือโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่มีเข้ามาแน่นอน ความมั่งคั่งเกิดขึ้นแน่นอนสี่เหรียญขึ้นมามหาเศรษฐีแน่นอน แต่ว่าอาจจะสูญเสียกับบางสิ่งบางอย่าง โอ้ บางคนบางท่านได้มรดกนะคะมีเกณฑ์ที่จะ สูญเสียอะไรไปแต่คุณจะได้กลับมาเยอะกว่าเดิม สูญเสียเงินแต่ได้เงินเยอะกว่าเดิมมีเกณฑ์ที่ การเงินจะฟื้นตัวบางคนบางท่านทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ ธนาคารหรือการเงินนะคะ พวกบัญชีพวกการเงินอะไรแบบนี้จะนำมาซึ่งการเงินที่มั่งคั่งมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินรายได้รายรับเอ่อ รายรับมั่นคงอะค่ะ เอาชนะกับปัญหาหรือจัดการปัญหาในเรื่องของการเงินได้ดีบางคนบางท่านได้โอกาสดีโชคลาภเข้ามาก็มีนะคะ อืมหกไม้เท้า เหมือน คุณอาจจะได้เงิน จากการทำงานที่หนักมากของคุณก็ได้หรือ บางคนบางท่านอาจจะทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์มันมีเกณฑ์ที่จะแบบเป็นคลิปไวรัลแล้วก็ได้ยอดวิวสูงๆได้เงินเยอะอะไรแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้ อืมมันเป็นโอกาสดีข่าวดีหรือเป็นโชคฟุกๆที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้โชคฟุกๆของงานก็ได้โชคฟุกๆที่จะได้เงินแบบ ง่ายๆก็ได้ เงินแบบจากอากาศอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักของคุณเป็นอย่างไรคนโสด คนโสดน่าจะโสดมานะสักพักหนึ่งแล้วเนาะ อาจจะมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้ ที่ห่างๆกันไปหายๆกันไปอยู่ๆก็เงียบไป แต่ว่า คุณจะได้รับ ข่าวดีเข้ามาคุณจะถูก support คนคนนี้อาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์หรือคุณอาจจะรอคนคนนี้ก็ได้มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้พบได้เจอหรือไม่ก็อาจจะเป็นคนใหม่ไปเลยก็ได้ที่คุณจะได้เจออาจจะได้เจอจากการเดินทางเป็นคนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้มันมีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอเนาะอืม แต่ว่าคุณก็ยังลังเลเนาะกังวลว่าสิ่งที่เคยสูญเสียไปหรือจิตใจของคุณยังไม่เข้มแข็งพอที่จะมีคนใหม่อะไรประมาณนี้ เพราะว่าความรักครั้งเก่าอาจจะมีแต่ปัญหา มันทำให้คุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขดี มีพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็อยู่กับครอบครัวอะไรประมาณนี้เนาะ คนโสดก็อาจจะไม่ช่วยไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอ้ ความรักของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ มันมีเกณฑ์ที่จะมีความชัดเจนมากๆ แล้วก็สร้างหลักสร้างฐานในเรื่องของการสร้างบ้านสร้างครอบครัว รู้สึกนิ่งขึ้นกับความสัมพันธ์ แล้วก็มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกันใหม่ อะไรที่เป็นปัญหาก่อนหน้านี้น่าจะเหมือนกับมันจบไปเนาะ ความสัมพันธ์ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกัน การได้สร้างบ้านสร้างครอบครัว มีความชัดเจนเกิดขึ้น มีความสุขมากขึ้น หรือช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ จนทำให้เขารู้สึกว่าต้องให้ความชัดเจนแล้วไม่งั้นเขาจะเสียคุณไป อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้ ความอดทนของคุณมันเป็นบทพิสูจน์ว่าเขาเอ่อยังรักคุณอยู่หรือไม่ก็คุณรอเขาได้ เขาถึงเลือกคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร โอ้ The Tower ขึ้นมา คุณหัวร้อนหรือเปล่าช่วงนี้ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรืออารมณ์โมโหโกรธมากอะไรประมาณนี้มีความแบบเจ้าอารมณ์เนาะ คู่ของคุณดูนิ่งอะ่ะ หรือไม่ก็ความอดทนบางสิ่งบางอย่างของคุณมันถึงที่สุดเนาะ อดทนกับการที่ต้องดูแลครอบครัว อืม เหมือนคุณใช้อำนาจของคุณหรือการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง หรือความความที่คุณนิ่งเงียบมานานอ่ะ เจอกับปัญหาเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนคุณรู้สึกมันทนไม่ไหว คุณระเบิดออกมา การที่คุณระเบิดออกมามันทำให้เขานิ่ง หรือไม่ก็เขายอมรับในหัวความคิดของคุณ หรือระวังในช่วงนี้ คุณอาจจะมีปัญหากันก็ได้ ในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของเอ่ออารมณ์ความรู้สึกที่มันจะบั่นทอนกัน แต่ว่าความรักก็ยังมีสิบถ้วยมันขึ้นมา ความรักก็ยังมี ถึงจะมีความโมโหบ้าง โกรธบ้างอะไร แต่มันก็เหมือนถ้าจะคุยกันขอให้คุณอารมณ์เย็นลงอะค่ะ มันถึงจะคุยกันรู้เรื่อง อืม คุณอาจจะมีอีโก้อัตตาใส่กันก็ได้ในช่วงนี้ เพราะดาวอาทิตย์เนาะเป็นดาวของอารมณ์ความรู้สึกก็ได้ อารมณ์แบบว่า เอ่อ อีโก้อัตตาค่ะ อืม พระอาทิตย์อ่ะ ก็คือความร้อนแรง การแบบกั้นอารมณ์ไม่อยู่ อ่า ธาตุไฟสูง อะไรประมาณนี้เกิดขึ้นก็ได้ อืม เดี๋ยวเรามาดูไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรคุณ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีมังกร จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ พระตรีมูรติ โอ้ ย้อนแย้งมากเลย ความรักและความสมหวังผลสำเร็จบรรลุเป้าหมาย แต่ว่าถ้าในเรื่องของการงานดีมากๆนะคะ การงานของคุณ เป้าหมายของคุณบรรลุแน่นอน ผลสำเร็จเกิดขึ้น ความสุขความหวัง แล้วก็บริวารดูแลรักษาให้โชคลาภเด็ก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้บุตรบริวารเข้ามาเสริมทัพในเรื่องของการงานหรืองานของคุณในช่วงนี้อาจจะ มีลูกค้าลูกขายเข้ามาเยอะ เอ่อ เด็กให้โชคให้ลาภอะไรแบบนี้ก็ได้ อืม หรือไม่ก็อย่างที่บอกคุณอาจจะได้ ลูกน้องดีเข้ามาเสริมทัพนะคะ ขี้เล่นไหวพริบดีแก้ปัญหารำร่าเริง นักทดลองขอชอบสนุก มีเกณฑ์จะได้สังสรรค์ จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นได้สังสรรค์ บางคนท่านก็มีโอกาสมีลูกในช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะ Empress ขึ้นมาด้วย แล้วก็เด็กก็ยังขึ้นมาอีก ถ้าคนมีคู่อยากมีลูกจะได้ลูกนะคะ วิชาอาคมได้ครอบครองมีเสน่ห์อารมณ์ขัน คุณจะเหมือนกับมีความสุขสมหวังบางสิ่งบางอย่างได้เฉลิมฉลอง เอ่อ งั่งโอ้มหาเสน่ห์เย้ายวน กามารมณ์ เรื่องทางโลก โอ้ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักก็ได้ ช่วงนี้ดูมีเสน่ห์กันมากๆ เป็นช่วงที่มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรัก พระตรีมูรติ พระตรีมูรติเด่นในเรื่องของความรักการขอ ความรักได้ความรักหรือความรักของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอ่อ ดูมีเสน่ห์ต่อคู่ของคุณ หรือบางคนท่านถ้าโสดก็มีเกณฑ์มีคนเข้ามาจีบแต่ว่าต้องดูดีๆนะคะ อาจจะเป็นคนเจ้าชู้เข้ามาก็ได้ ท้าวเวสสุวรรณการให้ทานโชคลาภทรัพย์สมบัติปกป้องคุ้มครองทิศเหนือ เหมือนคุณอยู่เหนืออุปสรรคอะค่ะ อะไรที่มันเป็นปัญหาเหมือนกับจะ คลี่คลายไปได้หรือปัญหานั้นมันเบาบางลง คุณแก้ไขปัญหาได้ดี เป็นวาระที่คุณจะมีอำนาจการตัดสินใจสูง แล้วก็บางคนบางท่านในเรื่องของงาน เพราะว่าอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนกัมมะ งานของคุณโดดเด่น มีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ อำนาจบารมีสูงขึ้น การได้เฉลิมฉลองก็อาจจะเป็นในเรื่องของ อ่า การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้น อืม หรือไม่ก็ช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามาให้ชื่นใจก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินการทอง ค้าขาย ดูมันราบรื่น ดูได้เงินทองมากขึ้น คุณดูมีเสน่ห์ต่อ คนหมู่มาก คนที่เห็นคุณก็รู้สึกหลงไหล รู้สึกอยากจะซื้อของของคุณ อยากจะดีลงานกับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณดูมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามหรือต่อ คู่ค้าคู่ขายของคุณ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จกับการดีลงาน กับการเจรจาการต่อรอง การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าไปขอความช่วยเหลืออะไรก็ได้ มันมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จสูงมากๆ อืม สิ่งที่ทำกำลังจะไปได้ดีนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องหมอหนิง หรือไม่ก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักให้กับหมอหนิง หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ